ต่อมานะคะเรามาดูข้อสองใหญ่นะคะ ถ้าเซตาเป็นจำนวนจริงที่อยู่ระหว่างลบสองพายถึงสองพายนะคะ จงหาว่าเซตาเนี่ยเป็นเท่าใดบ้าง ซึ่งจะทำให้สมการเป็นจริงนะคะ เรามาดูไซน์เซตานะคะเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสองเอ๊ะหนึ่งส่วนรูทสองไซน์นะคะให้ดูที่ y ใช่ไหม ไม่มีเลยเนาะดูที่ quadrant หนึ่งก็ได้นะคะหนึ่งส่วนสองรูทสองส่วนสองรูทสามส่วนสอง หนึ่งไม่มีเลยใช่ไหมดังนั้นพี่เห็นว่านะคะ รูทหนึ่งส่วนรูทสองเนี่ยถ้าเกิดพี่กำจัดส่วนที่ติดรูทออกไปโดยการคูณรูทสองส่วนรูทสองเราจะได้รูทสองส่วนสองเก็ตไหมคะดังนั้นเรามองว่า ไซน์เซตาเท่ากับรูทสองส่วนสองนะคะรูทสองส่วนสองเนี่ย ไซน์เป็นบวกถูกไหม พี่จะเอามุมที่เป็นบวกกันนะคะมุมเป็นบวกโอเคไซน์บวกที่เป็นรูทสองส่วนสองก็คือจะเป็นสองอันนี้ใช่ไหมนะคะงั้นพี่ก็เขียนว่าเซตาเนี่ยคือพายส่วนสี่กับ อะไรคะ สามพายส่วนสี่นะคะแล้วก็มุมที่อยู่ระหว่าง ลบ สองพาย นะคะลบสองพายก็คือเหมือนกับลงมาอย่างเงี้ย ลบสองพายก็ขึ้นมานี่นะคะมาเจออันนี้ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อ่ะเราลองดูนะคะ หนึ่งพายถูกไหม ใช่ไหมคะ หนึ่งพายแล้วบวกไปอีกสี่สิบห้านะคะหรือพายส่วนสี่ เราจะได้เลยค่ะติดลบเลยค่ะ ติดลบเลยค่ะ ห้าพายส่วนสี่ไง กับติดลบอะไรคะ เจ็ดพายส่วนสี่ไงถูกไหมคะเพราะว่าเรามองตัวนี้ขึ้นไปนี่นะคะแล้วก็มองตรงนี้ขึ้นไปจุดนี้นะคะโอเคปะ ดังนั้นเราเห็นอีกจุดหนึ่งก็คือรูทสองส่วนสองกับหนึ่งส่วนรูทสองเป็นตัวเดียวกันนะคะเออบางคนอาจจะงงว่าทำไมพี่ถึงได้ค่ามุมตัวนี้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 ล่ะ เซตานะคะอยู่ระหว่างลบสองพายถึงสองพายลบสองพายหมายถึงว่าเริ่มที่นี่ใช่ไหมลบสองพายคือมากกว่าใช่ปะ ลบสองพายก็คือ ตามเข็มลงมาสองพายก็คือหนึ่งวงกลมอะค่ะ แล้วก็ แต่ทำไมคะน้อยกว่าสองพายก็คืออีกหนึ่งวงกลมนั่นเองดังนั้นเราต้องมีทั้งวงกลมที่เป็นบวกและวงกลมที่เป็นลบด้วยนะคะแต่บังเอิญว่าค่านี้ไซน์เราเป็นบวกเราต้องอยู่ได้แค่ สองจุดนี้เท่านั้นนึกออกปะไซน์เป็นบวกก็คือแกน y ที่อยู่ด้านบนนะคะ ดังนั้น เราทวนเข็มไปเนี่ยเราจะเจอตัวนี้เราจะเจอตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราตามเข็มเนี่ยเราจะเจอตรงนี้เจอตรงนี้นึกออกปะ ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะมันทวนเข็มธรรมดาแต่เนี้ยทำไมเป็นลบห้าพายส่วนสี่ล่ะอ่ะเดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดู จุดนี้นะคะเราตามเข็มลงมาถูกปะ ลบพายนะคะถูกไหมตามเข็มก็คือลบใช่ไหมคะแล้วก็ตามเข็มไปอีกพายส่วนสี่ไง ฉะนั้นสี่ หนึ่ง สี่นะคะสี่พายลบพายส่วนสี่ก็คือลบห้าพายส่วนสี่ เช่นเดียวกันนะคะ ถูกไหมเช่นเดียวกันเลยนะคะ มุมนี้ก็คิดเหมือนกัน ตรงนี้เปรียบเสมือนสองพายนะคะ ลบสองพาย ถูกไหมแล้วตรงนี้ไปอีกเท่าไหร่คะ ถ้าพี่มองตรงนี้เป็นลบสองพายนี่ทวนหรือตามเอ่ย ทวนกลับไปก็คือบวกพายส่วนสี่ใช่ปะ สี่ สอง แปดลบแปดพายบวกพายส่วนสี่ก็คือลบเจ็ดพายส่วนสี่อ่าโอเคปะ เราก็ได้มุมแบบนี้มาละเนาะพายส่วนสี่ สามพายส่วนสี่ลบห้าพายส่วนสี่ลบเจ็ดพายส่วนสี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมามาดูข้อสองนะคะ cos เซตา เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสอง นะคะ เซตาจะเป็นเท่าไหร่ล่ะ cos ติดลบ cos ติดลบมองแค่ทางซ้ายเลย cos ติดลบดูแกน x ใช่ไหมคะ cos ติดลบดูทางซ้าย หนึ่งส่วนสองนะคะหนึ่งส่วนสองดูค่า x นะคะ หนึ่งส่วนสอง คอสอะไรได้หนึ่งส่วนสองคะ คอสลบหนึ่งส่วนสองก็คือมีตรงนี้เห็นไหม ลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสองก็คือจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือสองพายส่วนสามกับ สี่พายส่วนสามใช่ป่ะนี่คือค่ามุมบวกอ่ะเราไปหาค่ามุมลบคือจุดนี้กับจุดนี้ถูกไหมล่ะเราเริ่มจากตรงนี้นะคะ ถูกไหม ลบมาตามเข็มมาค่ะ อันนี้เก้าสิบแล้วใช่ป่ะคะก็มาเจอนี่ก็ต้องเป็นอะไร ลบไหมคะลบสองพายส่วนสาม คือเราเทียบกับมุมด้านบนก็ได้นะว่าถ้าเกิดเรามองเนี่ยมันมาเนี่ยเกินเก้าสิบแล้วมาอีกนิดนึงเนี่ยมันคืออันนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามาทางนี้เรามาอีกนิดนึงนะคะมันก็คืออันนี้ที่ติดลบนั่นแหละ แล้วเราไปนี่อีกก็จะเป็นอันนี้ที่ติดลบนะคะ โอเคไหม ถูกไหมคะมองขึ้นไปมองให้มันเหมือนเหมือนเราเดินทางอะค่ะเริ่มจากจุดนี้ใช่ปะเราตามเข็มมาปึ๊บเฮ้ยมันเหมือนกับการที่เราเดินทางมาผ่านเก้าสิบมาตรงนี้เลยนึกออกปะ เหมือนกับข้างบนเลยเอ้ยต้องเป็นค่าเดียวกันสิแต่ว่าติดลบเพราะมาทางตามเข็มไง ถูกไหม โอเค อีกข้อหนึ่งข้อสามนะคะ คอสเซตา เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนรูทสอง เหมือนเดิมเลยพี่ conjugate พี่จะได้ลบรูทสองส่วนสอง cos อะไรได้ลบรูทสองส่วนสอง cos ติดลบแปลว่าดูทางนี้เหมือนเดิมนะคะ cos อะไรได้ลบรูทสองส่วนสองก็ต้องดูทางซ้ายใช่ไหมคะก็จะเป็นจุดนี้ก็คือสามพายส่วนสี่กับอะไรเอ่ย ห้าพายส่วนสี่ แล้วมุมที่ติดลบหลักก็ตามมานี่ก็จะเหมือนนี้แต่ว่าติดลบใช่ไหมคะลบสามพายส่วน สี่ ลบห้าพายส่วนสี่ ข้อสี่นะคะ ไซน์เซตาเท่ากับ รูทสามส่วนสอง เราก็มาดูไซน์อะไรได้รูทสามส่วนสองไซน์เป็นบวกดูแกน y ด้านบนนะคะไซน์อะไรเอ่ยได้รูทสามส่วนสองก็ดูที่ y ใช่ไหมก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็คือหกสิบก็คือพายส่วนสามกับ สองพายส่วนสามแล้วมุมที่ติดลบคือเราต้องเริ่มจากตรงนี้มานี่ปึ๊บมันจะตรงกับการที่เราวนมาทางนี้ใช่ไหม เราก็จะเป็นลบสี่พายส่วนสาม พอมามุมนี้เราก็จะต้องเป็นตัวนี้วนไปนี่มันก็จะเหมือนกับคนนี้วนมาหาตรงนี้นะคะลบห้าพายส่วนสาม ก็มองเอานะฉะนั้นวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยมีประโยชน์มากเลยเห็นไหมคะว่าจะทำให้เราหาได้หลายอย่างเลยนะคะฉะนั้นบางคนเนี่ยยังวาดไม่เป็นก็วาดให้มันเป็นเลยเนาะแล้วมันก็จะได้ไม่งงนะคะเวลาทำต่อไป ดังนั้นนะคะความแตกต่างของการหาค่ามุมนะสิ่งที่ยากคืออะไรเขาจะกำหนดเซตาตรงนี้มาค่ะอาจจะไม่ใช่ลบพายถูกไหมอาจจะไม่ใช่ลบสองพายถึงสองพายอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เราจะต้องรู้ว่าค่ามุมเนี่ยอยู่ระหว่างเท่าไหร่แล้วก็ตอบให้ครบเท่านั้นเองเนาะ นะคะ อ่ะเพื่อความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่จะลองทำตัวนี้ให้ดูว่าทำไมเป็นลบสี่พายส่วนสามเนาะ สมมุตินะคะลบสี่พายส่วนสามคือการที่เราไป mark ตรงนี้แบบตามเข็มใช่ปะก็วนไปปึ้งไปเจออันนี้เราเห็นว่าตรงนี้นะคะเราวนมาได้ลบพายแล้ว ลบพายแล้วเราตามหรือเราทวนคะ เราตามเราก็ต้องลบใช่ปะลบไปอีกเท่าไหร่ หกสิบหรือพายส่วนสาม สาม หนึ่ง สาม นะคะ ก็ได้ลบสามพาย บวก ลบพายส่วนสามก็กลายเป็นลบสี่ส่วนสามพาย นะคะ เรามาดูตรงนี้ทำไมเป็นลบห้าพายส่วนสามนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่ามันวนมาถึงตรงนี้ถูกไหมงั้นพี่มองว่าตรงนี้คือลบสองพาย แล้วพี่ทวนกลับไปได้ปะ ทวนกลับไปก็คือบวกพายส่วนสามไง สาม สอง หกนะคะหกพายบวกหนึ่ง ส่วนสามก็เป็นลบห้าพายส่วนสามก็เสร็จแล้วเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official ไลน์ และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ